ครับสวัสดีครับ วันนี้เราพา โตโยต้าอัลติส cng นะคันนี้มาจากคลองสามสอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
ก็ อาจจะอืดๆนิดๆนึงฮะตอนตอนแรกก่อนที่จะทำอะครับผม
อืมเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ขับโอเคแล้วครับ ดีมากเลยครับอัตราการเร่งอะไรพวกนี้อะฮะ ครับ
อ่าครับ วันนี้เราทำอะไรไปบ้างวันนี้
วันนี้ก็จะมีการอ่าล้างหัวฉีด เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้คอยล์จุดระเบิดที่ว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
แล้วก็ทำความสะอาดในเรื่องของตัว
ติดเสื้อ
วาล์วปิดผีเสื้อพวก
อ่า
ล้างต่างๆ ระบบต่างๆอะไรพวกนี้แล้วก็ทดสอบการรั่วซึมของแก๊สพวกสายส่งต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
อ่า ตอนนี้เรียบร้อยแล้วมาลองรถเป็นไงบ้างเหยียบเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ลองรถแล้วลองเหยียบดูก็โอเคมากขึ้นครับ ดีอัตราเร่ง
ไออืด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 ยังหายไหม
เออเออนี่หายแล้วครับผมครับครับผม
หายแล้วนะวิ่งได้ตามปกติแล้วก็
วิ่งได้ตามปกติครับ
ถือว่าผ่านแล้วนะลูกค้าก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับคันนี้มาจากคลองสาม
ครับ ครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับผมที่ทำให้รถอ่ามีประสิทธิภาพดีขึ้นครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีด
จริงแล้วไม่ได้ไปไหน
โตโยต้าอัลติส นะครับ คันนี้มากับการ
เราก็อยาก
เออผม
รอบเบาอืดเหยียบไม่ขึ้นนะครับ
ผมหยุดวันอาทิตย์ไง
เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ
แต่วันเสาร์ก็ทำงานร้านปรับปรุงของตรงนี้ผมที่นี่ไง
ก็เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งแล้วนะครับ จากที่เห็นมีหัวที่สามนะครับออกมาค่อนข้างดำกว่าหัวอื่น
อ่าของผมปี
โอเคครับเดี๋ยวเราล้างกันสองครั้งนะครับ ครั้งร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับด้วยระบบ flushing
มันถ้ามัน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 
เราดูทีตอน
มาแล้วมัน มีส่วนไหม
ประกอบไอตอนน้ำที่สองนะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองนะครับ
ธรรมดาแต่ว่ามีช่วงหนึ่งก็
น้ำที่หนึ่งก็ล้างมามีสกปรกอยู่หัวเดียวนะที่เห็นก็มีหัวสามนะครับ
เปลี่ยนใช้ตัว ตัวแหลมอ่ะ
ที่เหลือก็โอเค
เอ่อ
เริ่มล้างน้ำที่สองแล้วก็
ก็ ไม่รู้นะคือ
หัวฉีดสะอาดแล้วนะครับไม่ดำแล้ว
คือมันก็ได้ระดับหนึ่งก็ไม่มีไม่มีปัญหาอาจจะมีไฟ
โอเคครับเดี๋ยวเราล้างกันสองครั้งครับ
ไฟที่นี่ไงที่ที่
รอดูทีตอนประกอบกลับนะครับ
ที่ปรับปรุงอ่ะ บอกว่า
ไปที่คอยนะครับโตโยต้าอัลติสจากของสามนะครับ เทสไฟสูงนะครับต้นที่หนึ่ง ก็แปลว่าคอย ไฟแรงนะครับแล้วก็ทำงานได้ ก็โอเคนะครับคันนี้มีคอยไม่ค่อยดีอยู่หนึ่งต้นนะครับ
ปลอดภัยไร้กังวล เดี๋ยวเราไปลอง test รถกันครับ